I can I can be ฉันสามารถเป็น I can be your guide tour อ่า to travel ไปเที่ยวอ่า around สระบุรีอ่า around สระบุรี It's my hometown
อืม
It's my hometown มันเป็นบ้านเกิดฉัน
I can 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 be tour เอ้ย
อืม be I can be uh, your guide tour your guide tour ก็คือเป็นไกด์ให้คุณ
be guide
I can be your guide tour คือไกด์ท่องเที่ยว your guide tour
guide
อืม อืม
I can be guide tour I am able be guide tour อย่างนี้ได้ไหมคะได้
จ้าสุดยอดนั่นแหละดีมากเลย
ใช่ไหม
I'm able I'm able to be I am able to be uh, your guide tour
ไกด์
อ่า around อ่า
นะ
around สระบุรี around สระบุรี แล้วก็ว่า it's my hometown มันเป็นบ้านเกิดของฉันอ่าถ้าสถานท่องเที่ยวมันก็จะเป็น
ใช่
attraction ที่น่าดึงดูด attraction place attraction place
ใช่
says in สระบุรี
ใช่
attraction attraction คือสถานที่น่าสนใจที่น่าเที่ยวหรือ landmark ก็ได้ landmark
ใช่
อ่า landmark มันก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว in อ่าสระบุรี landmark in สระบุรีหรือ attraction place ถ้าสถานที่ทำงานก็ workplace workplace
One place
workplace อ่า
place
I am Chinese tourist จะเป็นนักท่องเที่ยวคนจีน I am Indian tourist tourist ฉันเป็นนักท่องเที่ยวคนคนอินเดีย Indian Indian tourist อืม อืมอ่าต้องต้องเอาคำที่จะใช้บ่อยๆให้เป็นนะครับ I can be your guide ฉันสามารถเป็นไกด์ให้คุณนะ I can be your guide very well so you can uh, visit แบบ anywhere anytime คุณสามารถอ่าไปที่ไหนก็ได้ เวลาไหนก็ได้ I always stand by for you ฉันก็เสมอที่จะ stand by ให้คุณเลย จะยืนอยู่เพื่อให้คุณได้ไปเที่ยว I always stand by for you อ่า stand by for you I always help you ฉันเสมอเลยช่วยคุณ
S M
I always support you ฉันเสมอเลยที่จะช่วยเหลือคุณอะไรอ่า
support support
อ่า ให้มันเป็น is your great trip ให้มันเป็นทริปที่วิเศษของคุณ is your amazing trip อ่าทริปที่วิเศษนะทริป amazing trip
ทริปทริป
yeah, it's your great trip
ทริป ทัวร์ทริปกับทริปกับทัวร์นี่ก็มันมันใช่ยังไง
ใช่ แต่ทริปมันไปเที่ยวไปวันเดียวกลับทัวร์มันก็คือไปเที่ยวเฉยๆแต่ว่าทริปเนี่ยคือมันเป็นทริปมันเป็นมันเป็นการจองไว้ว่าทริป
อืม ทริป
ทริปนี้จะไปไหนทริปทริปอย่างเงี้ยมันจะมีการวางแผนไว้ไงทริปคือไปวันเดียวกลับอย่างเงี้ยแต่ถ้า journey มันจะไปหลายวัน journey your great journey journey นี่คือไปหลายวันอ่า
เชิญ
your journey
เชิญ
your journey อ่า your journey I go on ถ้า go on คือไปเที่ยวนะถ้าใช้ on ด้วย I go on a journey in Phuket two weeks ฉันจะไปเที่ยวที่ภูเก็ตสองสัปดาห์